แปด นบีอิดริสได้พูดกับมลาอิกะท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นสหายที่ดีของท่าน ถูกกล่าวว่าเป็นมลาอิกะจิบรีนอะลัยฮิสสลาม ซึ่งท่านจะทำการรวบรวมผลบุญทั้งหมดในจำนวนมากมาย เท่าที่จะเป็นไปได้ก่อนที่ท่านจะจากโลกนี้ไป เก้า ต่อมานบีอิดริสต้องการลิ้มรสต่อมลาอิกะท่านนั้น เพื่อให้เขามลาอิกะพาท่านไปพบกับมลาอิกะแห่งความตาย จุดประสงค์เพื่อต้องการเจรจาในเรื่องการปลิดชีพ สิบ มลาอิกะท่านนั้นจึงพานบีอิดริสโดยให้ท่านขี่หลัง แล้วบินไปยังฟ้าชั้นที่สี่เพื่อไปพบกับมลาอิกะแห่งความตาย จนกระทั่งถึงฟ้าชั้นที่สี่มลาอิกะท่านนั้นจึงพูดกับมลาอิกะแห่งความตายถึงจุดประสงค์ที่ได้มาที่นี่มลาอิกะแห่งความตายจึงถามว่า แล้วอิดริสอยู่ที่ไหนล่ะ เขาตอบว่าอยู่ด้านหลังของฉัน มลาอิกะแห่งความตายจึงตกใจ และรู้สึกตกตะลึง เนื่องจากว่าเขาได้รับคำสั่งให้ถอดวิญญาณนบีอิดริสบนฟ้าชั้นที่สี่ ซึ่งสิ่งนี้มันย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะว่านบีอิดริสมีชีวิตอยู่บนพื้นพิภพ ทว่านบีอิดริสก็ถูกปลิดชีพบนฟ้าชั้นที่สี่โดยการกำหนดของพระผู้เป็นเจ้า นบีอิดริสเป็นมนุษย์คนแรก และคนเดียวที่เสียชีวิตบนชั้นฟ้า สิ่งนั้นคือเกียรติยศของนบีอิดริส หลังจากที่นบีอิดริสเสียชีวิตไปเป็นพันๆปีแล้ว อิบลิสเพิ่งจะได้ชัยชนะในการปลุกเร้าให้การตั้งภาคีแรกเกิดขึ้นในหมู่มนุษยชาติ